เส้นทางสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของไทย ตอนที่ห้าก้าวไปข้างหน้ากับเจรจา ดีครับพี่ ผมว่าใกล้เคียงกับพันธุ์ที่เอามาให้ดูคราวก่อนเลย ถ้ายังไงพี่ลองดูว่าส่วนไหนที่ยังขาดปุ๋ยอยู่นะครับ บอกได้เลย แล้วลูกชายพี่เป็นไงบ้างครับ เปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เอ่อถ้าพี่ต้องการอะไรเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแวะเข้าเมืองจะแวะไปดูให้นะครับ
เป็นไงบ้างเสรี
สนุกดีครับ เดี๋ยวนี้หาข้อมูลอะไรก็ง่ายไปหมดเลย การรวมกันของสิบบ้านเนี่ยเจ๋งมากเลยครับ การค้าขายระหว่างกันสะดวกและพัฒนาขึ้นมาก เครื่องจักรที่นำเข้ามาก็ไม่มีกำแพงภาษีทำให้ต้นทุนลดลง ส่งออกผลไม้แปรรูปได้ในราคาที่ถูกลง ลูกค้าก็พอใจมากเลย ผมคิดว่าเราน่าจะจ้างแรงงานฝีมือจากต่างประเทศมาสร้างระบบใหม่ให้กับโรงงานผมนะครับ เรื่องนี้เจรจาคิดว่าไงบ้างครับ
ดีมากเลย นี่เรียกว่าเสรีได้ใช้ความรู้ใหม่เกือบครบทั้งหมดแล้วนั่นเนี่ย นี่ลองเข้าไปดูเว็บไซต์สิ มีข่าวเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์ด้วยนะเสรี รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวเราเนโกแลนด์ตั้งใจกันเต็มที่เพื่อความสุขของชาวอาเซียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน เกษตรกร รวมถึงลูกหลานของพวกเขา ตอนนี้เด็กๆทุกคนกินดีอยู่ดี เพราะเศรษฐกิจดี ทุกอย่างก็ไปได้สวย
อืม เหมือนที่เจรจาบอกไว้ในวันแรกที่เราพบกันเลย
ประเทศไทยเองก็ได้ประโยชน์เยอะนะ จากการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของอาเซียนเข้าเป็น เอ อี ซี น่ะ
ใช่ครับ พอคนเราได้รับโอกาสและมีฝีมืออยู่แล้วทำให้สินค้าขายได้ พอมีเงินทุนต่อยอดธุรกิจ แล้วขยายเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แถมยังได้แรงงานฝีมือดีจากต่างประเทศมาช่วยอีก เรียกว่าแลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีให้กันอย่างยุติธรรมเลยนะครับ
เสรีนี่เก่งจังเลย เข้าใจอะไรได้รวดเร็วมาก
แน่นอนครับ เพราะผมมีเจรจาคอยช่วยเหลืออยู่ไง
เอ๊ะ นี่ได้เวลาเราจะไปดูโรงงานใหม่กันแล้วนี่เสรี
ใช่ครับ ไปกันเลยดีกว่า การนำเข้าเครื่องจักรเหล่านี้น่ะต้องยกให้เป็นความดีของเจรจาเลยนะ
เฮ้ย ไม่หรอกเสรี ต้องเรียกว่าเป็นผลงานร่วมกันของเรามากกว่า
สวัสดีครับ
Hello, คุณเสรี How are you?
Hello, Mister Lim. I am fine, thank you. And you?
I'm alright. And I would like to thank you about the goods. They came with the high quality.
I am glad that you're happy with my product, sir.
Okay. So, I will recommend my friend about Seri fruit. And then they will call you soon.
Thank you so much, sir.
See you soon. Bye bye.
Goodbye. สำเร็จแล้วครับพ่อ
เราชาวเนโกแลนด์ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะเจรจา
เช่นกันเสรี ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่น ให้ประสบความสำเร็จ และพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วล่ะเสรี
ผมจะพัฒนาธุรกิจของผมให้ดีที่สุด และจะแนะนำเพื่อนๆ ให้ศึกษาเรื่องการค้าระหว่างประเทศ เพื่อสร้างโอกาสในการค้า
เราจะจดจำคุณไว้ตลอดไปเสรี ดีใจด้วยนะ ในที่สุดคุณก็ทำสำเร็จจริงๆ
เจรจาทูตแห่งการค้าเสรีทำได้ดีมาก ถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์อีกครั้ง
ขอบคุณท่านผู้อาวุโสประจำเมือง
ยังมีผู้ที่มีความฝันที่จะสร้างธุรกิจและใช้ประโยชน์จากการค้าเสรีที่เป็นธรรมมากมากมาย เจรจาทูตแห่งการค้าเสรี เจ้าจงเดินทางไปยังจุดหมายใหม่ และมอบความรู้ให้กับทุกภาคส่วนยังทั่วถึงเธอ
ทีนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าจะพบกับเจรจาได้ที่ไหน แล้วเราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน บ๊ายบาย